เก๋าครับปลาเก๋าปลาทะเลครับผม ยอดครับผมเดี๋ยวกับเขาพี่น้องเลยนี่ สวัสดีครับเช้าแรกเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะผมพามาตกปลาทะเลครับผมได้ขึ้นมาตัวหนึ่งบ่ทันได้เปิดกล้องพี่น้องนี่ ตัวหนึ่งแล้วครับผม ปลายังไม่เอื่น ปลาสลงมันคือปลายังครับนี่พี่น้องได้ตัวหนึ่งปลาไล่เสือครับผม มันจะออกไล่ๆแบบนี้ นี่ครับ บ่ทันได้เปิดกล้องนะครับลูกดึกลงไปกินเลยครับผม ไม่นี่ เดี๋ยว เอาไว้ผมลงอีกตาหนึ่งครับผม ผมจะใช้เบิ้งครับผมได้ขึ้นมาตัวหนึ่งครับผมเต็มหนึ่งละพี่น้องเอ้ย ไปลุยน้ำกันครับผมบรรยากาศย่ำเช้าครับผม ช่วงสิมีพายุหรอครับผมเห็นบ่สีฟ้า เอาขออนุญาตตกกันครับลงเป็นไม้ที่สองเนาะพี่น้องเนาะลองหันไทยท่านครับผม ลงไปแป๊บเดียวกินเลยครับ นี่ครับ ถ้าปลาเขาครับผม ลองเบิ่งครับว่าเขาจะได้บ่พี่น้อง ครับ เด็ดห้องพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับผม นี่ครับ แต้มที่สองครับผมเป็นปลาเก๋าไล่ตุ๊กแกครับผม นี่ครับผมพอรู้ซื้อครับผมนี่ปลาเก๋าไล่ตุ๊กแกครับพี่น้อง นี่งูปลาเขาฟังครับผมนี่ ขอจัดปลดครับผมแต้มที่สองเข้ามาแล้วครับผม ลุ้นกันครับว่าไม้นี้ไม้ที่สามเนาะที่ลงไปเขาสิได้บ่พี่น้อง ลงพูนนะครับ ครับบรรยากาศไปพร้อมครับผมย่ำเช้าครับผมทะเลคลื่นเงียบอยู่พี่น้องช่วงนี้ นะครับ เด็ดห้อง ยังนิ่งอยู่ครับไม้ที่สามพี่น้อง รอลุ้นกันอีกครับว่าเขาจะได้ปลายังพี่น้องมันมากคนเดียวครับผมแล้วก็กล้องบ่ได้ขาตั้งกล้องมานำบ่ได้นั่นครับตั้งใจสิมาถ่ายครับลองมาตกบางซื้อครับพี่น้องเลย ว่าจะมีปลาเขาบ่ครับแต่ว่ามันมีปลาเขาครับผมมายามมื้อคืน บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเขายามมื้อเช้า แล้วแต่จังหวะครับผม หวังเตรียมผ่านไปครับผมถ้ายังตกเลาะโขดหินไปนี่แหล้วครับผม แต้มที่สามมาอีกแล้วครับผมเก๋าไล่เสือคือเก๋าครับผมพี่น้อง โอ้พี่น้อง ยัดปลดคนครับ ไม้ที่สี่ลงไปแล้วพี่น้องได้สามเต็มแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นตัวบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เก๋าไล่เสือกับไล่ตุ๊กแกเนาะ มันก็สีตัวประมาณนี้แหละครับผม ไปยังไงสุดก็สีถ้าผมไปตกมากก็เห็นอยู่ประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้วเนาะพี่น้องเนาะ3 นิ้ว 4 นิ้วตัวใหญ่สุดแล้วครับมันคือปลาเก๋าอีกแบบนึงที่ผม พาไปตกที่นั่งเรือเนาะพี่น้องเนาะบางนั้นตัวใหญ่ครับผมบางนั้น เบียนห้องไม้ที่สี่ครับผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเลยพี่น้องก็เลยบ่ได้เบิ่งช็อตที่เขาดึงปลาขึ้นมาจากทะเลเนาะ ขออภัยหลายๆครับผมเอาไว้งวดหน้าครับ นี่ครับ ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ครับผมมาสิพายายไปคนว่าสันปลายังกินอยู่ครับผม ครับ มาลุ้นนำกันครับผม มันตะปลาขึ้นมาแล้วครับผม สิถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง ถ่ายบ่ได้ครับผม ผู้เดียว ครับพี่น้อง แต้มที่สี่ครับผม เป็นเก๋าลายเสือเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ยัดเก็บครับ ปลาเก๋าตุ๊กแก แต้มที่ห้าครับผม <laughs> หน่อยลงกว่าเก่าพี่น้อง เอ้า หน่อยก็เอาแล้วครับพี่น้อง เอาไว้ก่อนครับผม แต้มที่ห้าครับผม นี่ครับ เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งตัวแรกเนาะ ตัวสอง ตัวสาม ตัวสี่ ตัวห้าครับผม เอา ขออนุญาตตกอีกครับ เบิ่งครับพี่น้อง มันไปเกาะพุ้นนะ ปิงทะเลพุ้นพี่น้อง ขึ้นมาตัวบักใหญ่ โอ้ มึงดูครับเบ็ดนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ปิงทะเลครับผมนี่ เบิ่งหน้าตามัน นี่ ปิงทะเลครับผม ตัวบักใหญ่เลย เบิ่ง เบิ่ง นี่ครับ หน้าตาน่าเกลียดครับผม น่ากลัว นี่ครับ ตาของปิงทะเลเนาะ นี่ครับ บ่กล้าจับเลยครับนี่พี่น้อง ขออนุญาตปลดกันครับ นึกว่ามันถืกปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย วัดตึบขึ้นมา ที่ไหนได้ปิงทะเลครับผม หกครับผม ปลาเก๋าตุ๊กแกครับผม ลายตุ๊กแกพี่น้อง ตัวที่หกแล้วครับผม เก็บครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงครับผม แต้มที่เจ็ดครับผม เก๋าตุ๊กแกครับผม อยากเก็บครับ ปลาก็เริ่มเข้าพี่น้องเอ้ย ฝนก็เริ่มมาพุ้น เอาจากภาคมาแล้ว สิได้เมือแล้วครับพี่น้องเอ้ย ได้เจ็ดแต้มแล้วครับผม ปลาเก๋า ฝนมาแล้วครับผม ไป ได้กลับแล้วครับผม ฝนตกแล้ว เป็นผลงานเนาะครับผม ฝนตกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ การคั่วทอดเฮาพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ไว้ส่ำนี้แหละครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม พาไปตกอยู่ครับผม ฝนตก ปลากำลังกินครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ ไปแล้วครับ